งั้นเดี๋ยวเฮียตีพาดูยาริสคันนี้ไปเลยละกันนะสวยงามครับสีขาวนะเป็นยาริสโฉมไม่ใช่โฉมปัจจุบันนะเป็นโฉมที่คุณลูกค้าชอบกันมากกว่าพวกยาริสที่เป็นโฉมปัจจุบันอีกอันนี้เฮียตีใส่สเกิร์ตให้เรียบร้อยนะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะน็อตยึดฝากระโปรงจะเป็นยังไงกันบ้างยังสวยงามนะฮะไม่มีรอยแงะรอยแกะรอยเกาใดๆทั้งสิ้นรูกลมต้อง รูเหลี่ยมต้อง นะฮะกลมดิกเลยแล้วพวกซีลนะฮะเนี่ยซีลขอบฝากระโปรงนะฮะเป็นเส้นตรงนะ สวยฮะเป็นระเบียบนะ
ภายในคันนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานเลยคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์เป็นระบบปรับหมุนมือนะคะมี
Okay.
ช่องเสียบ USB AUX ให้ด้วยแล้วก็มีวิทยุตรงกลางนี้นะคะตรงนี้นะคะเบาะสามารถพับลงมาได้ด้วยนะคะปรับเป็น40-60 นะคะสามารถพับลงมาได้แบบนี้เลยช่องด้านหลังนี้นะคะก็ใต้นี้ก็มียางอะไหล่ปกติเลยหัวน็อตต่างๆ
อ่ะเรามาดูนะฮะบั้นท้ายของแม่สาวน้อยคันนี้นะดูน็อตนะที่ยึดฝาท้ายนะกับตัวรถนะฮะก็ไม่มีรอยแงะรอยแกะรอยเกาเอาเรามาดูเนี่ยน็อตยึดโช้คกันแล้วกันก็ไม่มีรอยแกะเอาเดี๋ยวน็อตยึดไฟอีกนะฮะเฮียตีจะสังเกตหัวน็อตนะเพราะอะไรต่างๆถ้ามันมีการขยับเขยื้อนน็อตมันสำคัญที่สุดเอาเรามาดูซีลบั้นท้ายนะฮะซีลนะครับตรงแนว
ค่ะ
นะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะรถคันนี้นะเป็นรถปี 17 เป็นตัว 1.2e วิ่งแค่ 62,000 กิโลแท้ๆผ่อนอยู่ที่
ค่ะ
7,000 กับ 500 บาทดังนั้นนะคุณลูกค้านะทุกอาชีพนะมีผ่อนสินค้ามาแค่เดือนเดียวก็สามารถมาฟรีดาวน์รถคันนี้ได้เลยแต่อยู่ในเงื่อนไขรายได้ต้อง2เท่าของค่างวดรถคันนี้ผ่อนอยู่ที่
คุ้มค่า ใช่ค่ะ
7,500 คุณลูกค้าต้องมีรายได้อยู่
15,000 บาท
15,000 บาท
ถ้ารายได้ไม่ถึง เกณฑ์ที่กำหนดไว้นะคะแนะนำให้หาบุคคลมากู้ร่วมนะคะ
โอเคนะครับนะก็ง่ายๆเท่านี้เอง
ค่ะ